ก็ ตลาดสามพันนามใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่า มันชื่อมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันมาจากลำห้วยครับ ชื่อของลำห้วยสามพันนาม พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นคนตั้งชื่อไว้ให้นะครับ ว่าลำห้วยสามพันนามก็เลยเป็นที่มาของชื่อตลาดนี้ต่อนั่นเอง ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าใครจะมานะฮะก็เปิดตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มนะครับ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เหมือนกันหมดเลยเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เวลาเดียวกันหมด แล้วก็จะเดินทางนี้เลย ไป ถึงแล้ว
เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะ
ตลาดน้ำสามพันนามครับ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันสงกรานต์วันที่ 14 เมษา เราก็ สุขสันต์วันครอบครัวนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเที่ยวที่ตลาดสามพันนามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดบริการจำหน่ายตั๋วนะคะสำหรับล่องเรือชมวิวแล้วก็นั่งรถไฟนะคะ
อ๋อคนน้อยดีนะ <laughs> ถ่ายคลิปง่ายเลยคราวนี้ สบายไม่มีเลยอย่างเงี้ย เรียกว่าแบบ ต่างกับไอตอนยุทธยาเลยป่ะ
อุ้ย อันนี้แมว
เขาเรียกนกอะไรอ่ะไอ้นี่สฟิงค์ป่ะ น่ะ
ใช่
สฟิงค์
โอ้โหแล้วขนมันไปไหนวะเนี่ย
นิ่ง เพิ่งกลับมาคนก็เลยได้เท่านี้ ที่แบบ แต่ดีหน่อยนะที่เขามีร่มแล้วพอเข้ามา โอ้ไม่ร้อนอย่างที่คิด
ท่านหมู่บ้านนั่นคือแบบ
นี่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคนอะไรพวกนี้บูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบไทยๆเลย
มีศาสตร์
อ๋อเป็นพวกเนี่ย หรือซออะไรเงี้ย
นี่เขามีให้อาหารปลา มีไอติมด้วย นี่จะเป็นร้านนวดสปา นี่น่าจะเป็นสปาเท้าฮะ น่าจะเอาเท้าลงไปให้ปลาตอด นี่ร้านนี้น่ารักมากเลย
โอ้โห
อุ้ยกระเป๋าลูกฟูก
ไม่ได้มีแค่ที่อังกฤษ
<laughs> หลุดออกมาจากไอ้กระป๋องแดงวะเนี่ย
มาจากที่ไทยเนี่ย
จากที่ของแดงอิมพีเรียล
ส่วนใหญ่ตรงโซนนี้ก็น่าจะเป็นพวก
บอกร้อยเดียวลองสวมได้จ้ามีหลากหลายแบบนะครับร้อยเดียวร้อยเดียวเลยครับ
ของขาย
มันจะมีขนมสองใบด้วย
ใส่ได้ทีละใบใช่ไหม
เฮ้ย
ลองไปปั่นเปล่า
วันนี้ ฟ็อกญี่ปุ่นมาวะเนี่ย
ถ่ายรูปเปล่า
อ๋อนี่
ใช่ไหมเนี่ยชัวร์เลย
น่ารักดี
25 บาทแล้วก็เขียน ลงไปแล้วก็ห้อย กลายเป็นเลอะเทอะเลยมั้งแล้วก็ของเมืองนอกจะเป็นล็อกกุญแจมั้งถ้าจำไม่ผิดล็อกกุญแจสะพาน
Huahin
เป็นนั่นแหละอารยธรรมส่งต่อมา เออนี่ก็เท่ดีเป็นเหมือนจดหมายเขียนความในใจถึงกันหรืออวยพรหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเขามีจุดที่แบบให้นั่งร้อยเองได้ด้วยนะ
อ๋อตามจริงเดิมตรงนี้นี่เป็น
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
จุด ถ่ายรูปแต่ว่าตะกล้องน่าจะเป็นช่วงตอนเย็นนะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก ดูสิ นี่ ตู้ไปรษณีย์เต็มเลย ไปเดินต่อ
เวลาแบบไทยโบราณเลยอะ
เวลาขาย
เช้า4 โมงเงี้ยโอ้โห
เช้า4 โมงบ่าย3 โมงอ๋อ
แบบเป็นเวลาแบบคนไทยโบราณเรียกกันเลยอะ
ร่มรื่นจนเงียบ
กริบเลยนะ
อันนี้ก็ไปซื้อได้นะคะถ้าใครมาก็ น่าจะขายพวงละ25 บาท แล้วเราก็เขียนคำอวยพรลงไป
หนังไทยสมัยก่อน
อันนี้ก็จะเป็นจุด
โอ้โหไม่ทันสักเรื่องเลย
หนังไทยสมัยแบบ
ใช่ไหม
ยังไม่น่าเกิดนะ
ทันสักเรื่องไหมแม่ไม่ทันเลยนะ
เฮ้ยเกิดไม่ทัน
ไม่น่าทันสักเรื่อง
ใช้การวาดภาพ
เขาชื่อการ
เออแต่ก่อนแบบโปสเตอร์หนังโปรโมทใช้ไง
หนุ่มฟ้าแลบเนี่ย ทองโหด
เดนมนุษย์ชื่ออย่างโหด
กวนโอย ก็จะมีหลายเรื่องเลยใครเกิดทันก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
ทำไมมีแต่คนเขาเดินมาจากทางนู้นกัน
อันนี้ก็จะเป็นจอจานชัยดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
อยากเป็นพี่มึง
นี่จะเป็นบวยแม่พารวย นี่ข้างในก็จะมีพวกขนม ลูกอมนะ ก็จะเจอร้านเสื้อผ้าอีกละ ตรงเนี้ยคือสังเกตได้คือแบบมีตลอดเลยนะ
สุดแต่ใจจะไขว่คว้าสามชาติ
เกือบทุกจุดเลย ผ่านมาก็หลายที่ละ ต่อ นี่นะคะ
ให้แม่เดือนละ15,000แล้วก็ใช้หนี้แทนแม่อีก400,000
เอาน้ำเปล่า
ไทยครับ
เรียกจะเอาน้ำเปล่า
ทานไหมครับอันนี้เป็นชาใต้ไม่ต้องบินไป
ไม่ใช่ชาไทย
เคยกินแต่เป็นแบบของเพื่อน
ก็เป็นหมดอะเป็นชาไทยหมดแต่ว่าจะเป็น
ชาใต้ที่ไม่ต้องบินไปกินที่ใต้ นี่เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
ใครเอาไหมล่ะ
ชาเลย บอก
ชาชีสไหม
เรามีอันนี้แล้ว
ชาใช่ไหม
ชาชีสไหม
สำเนียงมันว่าไงอ่ะ
เอาก็ได้ลองดู
อร่อยนะ
เอาแบบธรรมดาไปก่อนก็ได้บน
เอาธรรมดา หนูเคยกินอ่ะ
ชาชีส
มีชาใช่ไหมชาใช่ไหมใส่ชีส
เอาชาชีส ใช่
เบเกอรี่ชีสชา
ไม่ใช่ป่ะยังไม่ใส่
เนาะ
ใช่ไหม
เอาใส่ไหม
ใส่
อันนี้ใส่อ่ะใส่ก็นี่
ถ้าเกิด เพิ่มท็อปปิ้งก็จะเป็น
ปกติ 60
sugar เอาแบบไหนบ้าง
หนูเอาแบบเอาชาชีสปกติ
เอาแบบพี่นี้
ชาชีสเหรอ
ปกติ
บวกเอาละ
เอาแบบพี่นี้
เหมือนกัน
ชาชีสปั่นไม่ปั่น
ไม่
หนู ไม่ปัด
งั้นก็เหมือน งกันไม่ปั่นเหมือนกันสองแก้วชาชีสปกติ
เอ้ยปั่นปั่นปั่น
แม่ล่ะ
บอกมันปั่นแล้ว
ลืมสับสน
เอาชาชีสปั่นหนึ่งกับไม่ปั่นหนึ่ง
แก้วละเท่าไหร่ เทรวมกัน
เขาบอกว่าเป็นชาดำดอก
เอาไหน
ไม่หลอด อันนั้นปั่นไงปั่นไง
อืม ปั่นมันจะเหนียว แต่วันนี้จะแบบ ไม่เสมอ ดีอ่ะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายมื้อ พอดีอันนี้กลิ่นมันโดนใจ
ใช่
ไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวรถมา
เพราะว่าได้ยินอยู่
ไม่ต้องนั่งแล้วล่ะหาได้ละ
เอาน้อยอย่างนั้นเลย เพราะมันก็จะผ่านจุดที่เราเดินใช่ไหมเนี่ย เออ ตามผ่านตลอด
ควรจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ ก็เหมือนเนี่ยเราไปต่างประเทศเรา
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ก็อย่างนี้มันเข้าไงเราไม่ เกลี้ยงเลย
โอ้
ครับ
ป้อนน้ำปลาครับป้อนน้ำหมูได้นะคะ
เอาเฮ้ย
พวกร้องดิ
เฮียปีมาหา
ขอถ่ายหน่อย
เองกันนะ เออเออเนี่ยเออ เฮ้ยหาเนี่ย เออเกเรอ่ะ เออ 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 เอ็ง เออ
โอ้เฮียพี่
อืมอย่างนี้เลยอ่ะให้ดิ เป็นไรหิว จับแพะชนแกะตกลงอ๋ออันนี้แพะ
ถ่ายรูปไงอันนี้จับแพะอยู่กับแกะ
มีเขา อันนี้แกะ อ้าวเยี่ยวแตกเลย ไปที่ไหนก็ลองหมดอะ
ซื้ออะไรคะ
บราบินครับบราบิน บรีจรบราบิน
กินแล้วจะเป็นบ้าปะ
เป็นบาด้วย ชุดหนึ่งครับ ครับผม นี่ก็ทำป้ายนะขนาดคน งงเหมือนกันมันทำไมทำป้าย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หอมมากเลย ลมเยอะสงสัยจะอร่อย
อืม แสดงว่าเราจริตเราชอบ
เราก็จะมา
ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ ผัดไทยหอยทอด
ใกล้ถึงแล้ว
จุดถ่ายรูป
คลาสสิกเลย
ใช่
276ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ขายนี่ไง
นี่ก็สวยนี่
เอาแต่อันเล็ก เออเอาอันเล็กก่อน หนูไม่เอา ไปเล่นที่
จังโจ้อะไรนะลายที่เชียงใหม่ แล้วเจอคนนั้นดีด้วยนะ
จะเป็นโคเซ
อ้าวเดี๋ยว
นี่ไงเสื้อ Huahin นะ
มาแล้วใกล้ถึงทางออก
ใกล้ถึงแล้วนะ เจอร้านแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ชอบจังเลย
ย้อนยุคไปเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
ชาม
เมื่อไหร่จะได้
มวยไทย
เหรอ
กางเกงมวยไทย สนใจแล้ว
ไม่ได้ใส่แบบนี้
หาด้านในได้นะคะป๊าป๊าไปดูเสื้อปนีนี่นะเสื้ออะไร
ดูทีเล่นก็ได้
เป็นไงวันนี้มาตลาดสามพันนาม
ก็ คนน้อยนะช่วงที่เราเข้าไปแรกๆอ่ะแล้วก็พอสักพักก็จะเริ่มเยอะแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวตอนนี้เยอะแล้ว มันเหมือนมันเพิ่งกลับมาเปิดนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้จากใจผมนะแต่ก็พอประมาณถ้าแบบจะกินอ่ะก็จะมีให้ พายเรือ นั่งเรือชมรอบนั่งรถไฟอ่ะก็โอเค แต่เราดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรเราก็เลยไม่ได้นั่งนะ อาหารอะไรก็โอเคของขายของอะไรก็ถือว่าแวะได้ครับแวะได้โอเคนะ
กันเนอร์ยังกู
ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหนต่อ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้าวนอุทยานไหมหรือจะเข้าที่พักเลยแต่ว่า เข้าวนอุทยานเลยก็ได้นะไปเกาะก่อนก็ได้นะหรือจะไปที่พักก่อน
ไปวันนาก็ได้ไปเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่วันนาต่อละกัน
วนอุทยานปราณบุรี
อันนี้ น่าจะเป็นคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวจะอยู่เงียบๆแป๊บนึงนะเราลองฟังนะว่ามันเงียบจริงๆกวนและ
ฉันเกิดมาเป็น ทำอะไรเออ